สบายดีพี่น้องฮะ สบายดียามสวยๆฮะขึ้นได้ดำหน้าพี่น้องเอ้ย ขึ้นได้ดำหน้าขึ้นแต่เว้นในมื้อนี้กล้าบ่ลายพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ได้หน้าสี่หล่อง ยางมาพ่อเฮ็ดพี่น้องเอ้ย คนดวงดีไปขี่เขาพ่อเฮ็ดพี่น้อง จากดอกก็เฮ็ดนะ
สาม
เฮ็ดละโง่พี่น้องเอ้ยออกแคมทางเลยนะนี่
อุ้ยเขาเจ้าขี่รถมาเขาเจ้าได้จังบ่เห็น
อื้อหือ เฮ็ดละโง่พี่น้อง ออกแคมทาง
อุ้ยมีดอกจุกอีก
นี่ดอกจูมนะ
หามึงไข่มันดู
ดอกจูมดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ยนี่ พาตะ คืองามแท้พี่น้อง อื้อหือ จูมงามอะไร ปาตะ
เอ้าเหยียบซะทางหลัง คือบ่มีไข่
งามขนาดพี่น้อง มองมุมไหนก็งาม
อาจจะมีแค่สามดอก
สามดอกนี่บ่
บอยมันออกอยู่แล้ว
ไปเก็บเอา นั่นเท่านี้แหละสามดอกนี่แหละ
ไข่มันเลยเนาะโอ้ยเนาะ ปีนี้แล้วเห็นละงูออกปีกายบ่ได้พอดอก
คนดวงดีไปขี่เขาพ่อเฮ็ดพี่น้องเอ้ย <laughs> ตีนบ่ต้องเอาดอกอันบานๆถิ่มคือเก่ามันแล้วเบิดแน่
แน่
<laughs> ดอกหล่น
เอามันบานมันเถาเนี่ยเด็ด
อ่ะ
เห็ดอันนี้ไว้เลย
ยังกิน
ยังไม่เจาะ
หอยกินมาจาก ไปไปหาบังหมูมันต่อพี่น้อง หาบังหมูมันเพิ่ม
อีแม่บัดเอาขุไป เก็บเห็ดเพืองต่อพี่น้อง ว้ายมันบานเบิดเลย เป้ง อาเห็ดละโงกแล้วมาเก็บเห็ดเพืองต่อ ดอกจุ่มก็มีติเออดอกจุ่มก็มีอยู่ใน เอาเป้ง ดอกจูมก็มีพี่น้อง ดำๆอยู่ใน ดอกจูมก็เอานะเนาะเป้งเนาะ โซ่ได้ เออเออ เออเป้งหมดนังดิน
ใส่เห็ดเฟืองนะ โอ้จนบานเบิดเนาะ จนบานเบิดพี่น้องเอ้ย
อืมโอ้ยหมุนเบิดมือ
<laughs> หมดแดงครบ เก็บเห็ดเฟืองพี่น้อง
เฮ็ดที่เบื่อป่นอีกแล้ว
เห็ดเฟืองออกในกองเฟือง ใช้บ่าวเป้ง ใช้ยักดอกล่ะ ใช้เห็ดเฟืองนะเออ
ว้าย
มีหมดพี่น้องเอ้ย
อ้ามือ
หมดแดงดิน
มือขอจนหมุนเบิด
เก็บเอาเป้ง เก็บใส่กระคุนะ เออ สางมันทิมใส่รถ ทิมใส่ทิมใส่คุรถ
ตายเลย
อ่า
ตายเลยนะ
<laughs> นี่เด้ดอกนี่เด้ นี่นี่
เออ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 โอ้ย
โอ้ย ยังดำดำอยู่ นี่พี่น้องดอกจุ่มๆงามๆเลย
ดูเลย
อ่ะเป้ง
เบิดละบ่แม่นเฮ็ดกินได้
มากินแล้วนะบ่เฮ็ดกิน เบิดแล้วบ่เดี๋ยวนี้
กำลังสิแกงเห็ดละโงกพี่น้องป้าปาดแล้วเรียบร้อย ลากอุ้ยดอกบาน
มือกูมันเบิด
สิใส่กันกับเห็ด เห็ดเห็ดเห็ดเพือง จู ปาดได้ไหม ไม่ต้องปาดหมุนดอก
แค่นี้แหละ
แกงใส่ผักนางตู่หอมหอม ได้เติมเนาะพอแกง
ไปไปเอาล่างตัว
ว้า ผดออกออก ใส่ผักติ้วอ่อนๆ แซ่บแหละ ใส่แม่ผักนางตู่
นั่นแหละใส่
แกงเห็ดละโงก เมียงบ่พอปลาแดกว่าซั่น
มันผุดก้อนจังใส่
ยายอีดอกวังถ้วยนึง พอแกงพอแกงหน่อย เป็นตาแซ่บเป็นตานัวขนาด กินก็มา กินเห็ดละโงก เขาเจ้าขายอยู่ตลาดก็โลหกเจ็ดสิบพู้นเด้พี่น้องเอ้ย ผักนางตู่ หอมหอม
เห็ดยังเนาะนะเนาะ ฮะ
สวัสดีพี่น้อง
เห็ดยังนะ
ล้างเห็ดเผา
ฮึ เห็ดพอบ่ คือออกยามนี่วะ
ออกยามหนาว
เห็ดพอผายหรือพอนางนี่นะ
ทางนางและผาย
ออกยามหน้าพี่น้องฝนตกจึงออก ล่างผู้เดียวอีกเจ้า
ไผก็บ่ล้างนำ
ล่างซอยนะพี่น้องเอ้ย
บ่ได้กินข้าวดอกมื้อนี้เพื่อสิล้างแล้ว
บ่ได้กินง่ายนะบ่ ขูดออกได้พี่น้อง ต้องขูดใหญ่เพิ่นออก อยู่เที่ยงหน้าพี่น้องเอ้ย หา
แม่มาล้างถูกไหม
หาก็ขึ้นแต่ลกกะพี่น้อง ลมพัดเย็นวอยๆเนาะ
มาออกงามนี่โอ้ อุ้ยอ่อนแท้นี่
เห็ดอ่อนบ่ ดำไห้ดำหน้าพี่น้องเอ้ย คลิปก็บ่ได้คอยลง อยู่หน้าน่ะบ่มีสัญญาณพี่น้อง
บ่ได้ว่าบ่ได้ค่อยลง เป็นเดือน
สัญญาณบ่มีอยู่หน้านี่ บุกดำไห้ดำหน้าแห้งโพด คลิปก็บ่ได้ลง
แบตก็บ่มี
บ่มีไฟฟงไฟฟ้า หน้าอยู่โคกพี่น้องเอ้ย
ดอกไผ่มีแต่ขา มาไปซื้อดอกไผ่มาแหละ
ใส่ซูซู
ล้างไว้ไว้
หิวข้าวเด้
เดี๋ยวสิให้กินน้ำดอก แกงแซ่บๆเด้อเดี๋ยวสิให้กินน้ำ
ตอนเก็บบ่บ่ได้ถ่ายเนาะ
แกงเห็ดเผาะ
สดหอนๆแตกตบ แกงใส่หน่อไม้เด้ อยากแกงใส่หน่อไม้เด้ อยากหน่อไม้ดอกบ่ได้อยากเฮ็ด
แซ่บบ่แกงใส่หน่อไม้นะ
แกง
นัวๆเนาะ
ใส่น้ำมันไหล
แกงแต่เห็ดบ่แซ่บบ่
แตกตบ เจียงหยำ
ควันกุ้ม
<laughs> ควันกุ้งพอสุดท้ายเถา
เฮ็ดพอแก่เฮ็ดพอเฒ่า
เจอหนาวแห้งเวรแล้วบ่ได้เถาได้เอาออก
อืม
ดอกเถาออกตรงเอาเด้ออีเม ย่างส่งกาแฟในปาก
เอาเป็ดพอนางจะเป็น
กาแฟนม
ข้าวจนพูน
ยัง
นางบ่นี่
เลยพี่น้อง
นี่ตัวหนังนี่
ดอกอ่อนๆพี่น้อง
เฮ็ดพอนางได้ดำดำ
ดอกขาวๆนะอ่อนๆเลย
อันนี้เฮ็ดพอนาง
อืม
อันนี้เฮ็ดพอพาย
อืม
เฮ็ดพอพายมันสีขาวๆเนาะ
มีฝายมีนางอีกพี่น้อง
นางมันสิแซ่บ
เรียนนักเรียนอยู่บ้าน
กำลังแกงพี่น้องกำลังแกง
แต่น้ำโตกระดองเขา
ผดเบิ่มๆเลยบุ้ย
ขีบของตัวใส่ ซื้อไอ้แบบมีขีบปะ
แกงใส่ผักนางติ๋วอ่อนๆพี่น้อง
อันนี้ภาวะลืมนะภาวะไปเสียบ
มีหัวขีบหลดเนาะ
แม่ผักอีตู่
เออมีหัวขีบรถอ่ะ
เออผักนางตู่
เสียบภาวะไปพอไม่เปิดแต่ว่า
แต่และแนวนวล
มันเป็นสองบาท
แนวนัวยัง
แน่ว่าได้แล้วเอ้านี่จะมาเสียบตัวนี้ อ๋อ
มันบอกสิบสองโวลต์มันก็ห่วย
ป้าขาดปลาแดกในหม้อ
ขาดไปแล้วเอาสี่จุดห้าไปใส่
เสียมา
ปุ้ย
เอาตัวใหม่มาใส่ เอามาแต่หมอไพ่เลยเนาะ
อืม
แต่ก็ซื้ออันแบบมีหัวขีบเลยนะเฮ้ย
คือแบบหัวขีบรถมาใส่
เห็ดเพาะนางได้พี่น้องมันอยากดำๆ
ใส่ดองเฮานะหงอยู่บ่
หุง
อืม
ใส่ดองเฮานะหงสิบสองโวลต์
อืม
หงมาในหม้อสิบสองโวลต์เลย ไปใส่เครื่องน้อยๆนุ่งเซ็ตสอดมาแล้ว
แบบไพ่เต็มเนื้อมันขาดแล้ว
เออ
บัตรชื่อได้ชื่อว่า
มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง
ขีบมันดอกมันในแล้วมันได้หรือบ่เฮ้ย
แกงเห็ดเพาะพี่น้อง
เออ ขีบดอกสิบสองโวลต์
บอกเขานะ
อืม
บอกบอก
แม่อย่าใส่ลายเด้อผักสไลด์นะ
เขาขายนะบอก
เออ
เอาสากกัน
ก็เลยให้มันขึ้นมาเอามัน
ลาวสิ
หมอลำไยกับหมอลิมะมันขึ้นมามันเห็นดำมันก็ดำก่อน
ตกไปปักช่องบ่
เออไป
ได้ไงไม่ใช่จ้ะ
อ่าเรียกคนออกมา
เออ แนมไปกับตาลายบ่ชนะเอิ้นเฮ็ดกับบ่ได้ออกเสียงดอกมันเมื่อย
ผักตะตู่เด้ ตู่เด้ใส่แล้ว
บ้านน่ะว่ามัน
ซิมดูแม่
มันมันเอิ้นได้ครับได้เฮ้ยโอ้ยสิเอิ้นได้ครับได้ดอกว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไปบอกกับบ้านขนา
อ่า
แล้ว ว่าเขาเป็นเขาเป็น
อันนี้คนนี้บอกของเขากับมาเนาะ
เออเออบ่
เอ้ยเอาเอา
พวกชอบมึงงานไปอยู่เหรอ
โอ้ย
ยังบ่พอเกลือบ่
มันกลายไปชื่อหนึ่ง
อืม
โอ้
นี่ชื่อเก่าอยู่
ซิมดูโอ้ยหิวข้าวเด้
คำคอยไปบอกว่า
สดร้อนๆตักมา
เรื่องพียังวะผักหอม
พักเป้ห้องเป้
เออ
อันนั้นนะห้องใบเหลือ
จับไปทำ
ไปเยื่อขึ้นมาได้
ฮะ
ไปเยื่อคืนเดี๋ยวกบตัวเดียว
ไปไปกินนำกันเด้อพี่น้องไป
ขึ้นไปอัน
ขึ้นบ้านนี่ทำไง
ฝนตกไปนี่ทันเด้ขึ้นไป
ฮ้อนๆเลย
เออ
อันเอาน้ำเขาน้องเลย
อัดแม่แม่กึด
ไปยิงกบ
ขึ้นแล้วปรุง
น้อง
สบายดีพี่น้อง กินแกงเห็ดนะกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เก่งมาก
แกงเห็ดพอพี่น้อง ฝนตกแล้วมันออกเนาะ
เขาหมายแม่มึงเอา
ฝนตกแล้วเห็ดออกพี่น้องเอ้ย
มาสอเลย
แน่นอนละ มันนางมาจากตัวนี้
ว่าน้ำมันจะอมดำ
มันห่อนพี่น้องเอ้ย เป่าให้ว่าง พอเถาหยาบ
อ๋อกันมือนี้ว่าว่าด้วยกันมา
บ้านสิเนาะ
หมุนจอมาพี่น้อง ยามหนึ่งก็ได้กินแกงเห็ดเพาะ แต่การออกจากหัวปีบ่เห็ดเพาะนะ ยามดำหน้าก็ออกบัดนี้ มันโลโลละแสนผมมันออกตะกี้เนาะ เห็ดพอ โลละสี่ร้อยบาท โอ้มือกล้องจับอยู่แล้วเปล่าไปใช่ กินอิ่มเท่ากัน อยากขยบเองตีมือกล้องเลย
บุกขาก็ออกมา
หอยไป ลืมเอาขากล่องมาพี่น้องเอ้ย มาวันนี้ครับก็จะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแห่งใจสันนี่แหละพี่น้องเอ้ยพบกันใหม่คลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนพี่น้องสวัสดี